เมืองสมุทรสมเป็นเมืองชายทะเลอันดับหนึ่งฝั่งตะวันตกของเทียนตง
โอ้โห
แต่ว่า
ว้าว
มองยังไงก็ไร้ฝั่ง เราจะไปเกาะได้ยังไง
เราคงต้องเช่าเรือสักลำเพื่อนั่งออกทะเล
ตอนนี้เลยตอนนี้เลย
ประมาณสิบวันก็จะถึงเกาะเทพสมุทร
ใช่ได้ปลาเยอะไหม
พี่สารวางใจเถอะเงินพอให้ใช้
แต่ตัวใหญ่ๆมาสามสี่ตัว
ไปเถอะ
ซาลาเปาซาลาเปาเพิ่งออกจากเตาเลยจ้า รีบมาดูแล้วซาลาเปาร้อนๆเร็วๆๆๆหอมเลยนะ รีบมาชิมดู
ไม่มีอะไรกินก็มาซื้อลูกชิ้นยืนกินได้นะแม่ น้ำจิ้มแซ่บๆ
ไข่มุกพวกนี้สีแปลกมาก สีชมพูสีฟ้าอ่อนสีน้ำตาลสีม่วงอ่อนมีสีดำด้วย มีกลิ่นอะไรในอากาศแปลกๆหน่อย
พวกท่านคงมาเมืองสมุทรครั้งแรก ที่พวกท่านได้กลิ่นคือกลิ่นทะเล ฝั่งตะวันตกของเมืองสมุทรก็คือทะเลที่งดงามลมทะเลพัดผ่านย่อมมีกลิ่นเค็มลอยมาเป็นธรรมดา
ข้าขอถามหน่อยว่าสนามประลองที่เมืองสมุทรอยู่ที่ใด
อ๋ออยู่ใจกลางเมืองหาง่ายมาก
ๆเสี่ยวซานเจ้าจะไปสนามประลองเหรอ
ก่อนเดินทางอาจารย์เคยบอกข้าว่าวิธีต่อสู้ของที่นี่ต่างกับวิญญาจารย์ทั่วไปหากได้ประลองกับวิญญาจารย์สมุทรในสนามก่อนข้าคิดว่ามันมีประโยชน์ต่อการไปเกาะของเรามากเลย
ไม่มีปัญหา ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้เราไปดูสนามประลองกัน รีบเร่งมาไม่ได้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อนานแล้ว
เจ้าอ้วน การแข่งขันต้องฝากเจ้าแล้ว
ฮะ เออคือ โอ้ย
ว้าวโอ้โห
เร็วหน่อยรีบไปลงเดิมพันฝากสองพี่น้องการแข่งใกล้เริ่มแล้ว
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สนามประลองสมุทร